ก่อนรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เราก็ไปรับชมคลิปกันเลย Let's go ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Call of the Wild The Hunter นะครับผม Call of the Wild เกมล่าสัตว์อีกเช่นเคย มุ่งไหนดี เราจะขึ้นทางไหนดีอะพี่
ลงล่างดีกว่าปะ
เราก็มาอยู่กับไอ้เจ้าพีตัวป่วนตัวเดิมครับ พาเล่นเกมลับ
ไม่ป่วนมึงอะป่วน
พาเล่นเกมลับก็พาหลงป่าหลงทาง
เฮ้ยกูไม่ได้พาหลงมึงพา
เออ เอาเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงเป็นนี่
ลื่นลื่น
มึงเป็น
ตะไคร่ไงลื่นตะไคร่
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ว้าว เฮ้ยข้างหลังก็มีนะลงล่างเหรอ
ใช่
ลงล่างไปหาบ่อน้ำใช่ปะ
ใช่ใช่
เห็นบ่อน้ำรูปหัวใจปะเนี่ย
มีด้วยวะ
นี่ไงตรงข้างล่างกับบ่อน้ำเป็นรูปหัวใจมึงเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้ว
เออมึงซูมเข้าไปเป็นรูปหัวใจเลย เราต้องหันไปทางไหนวะ
ข้างบนหรืออะไรวะ
อะไรวะ เออไปทางนี้
เนี่ย
เออไป
เขา ใกล้มาก แต่ไม่มีทักโตอยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงวิ่ง
นี่ยังไงแท็กแท็กแท็กหากู หลังมึง
ยิงแม่งเลยแล้ว
อย่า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 ไม่แท็กไม่ ต้องแบบ
ย่องเหรอ ติดสเปรย์ไอพี่
ผิดแล้ว เอาตัวไหนเอาตัวยืนนิ่งๆแล้ว
มันเห็นเราหมดแล้วนั่น
จะลงมาหาเราอ่ะ เฮ้ยขึ้นไปดักหน้ามัน ตัวข้างหน้าตัวข้างหลังดิ
เอาตัวข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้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 
ไอตัวตรงปากตัวตรงปากเออ
ใจเย็นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไงดี
เอาดิ 1 2 3
พร้อม อ่ะ นะโอ้ จะไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มาหามึงเนี่ยยิงมาดิ
ไหนอะ ดูรอยเลือดดิเดินไปดูรอยเลือด
โอ้โหเลือดบานเลยแท็ก
นี่ไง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 
เลือดก้อนเลือด เนี่ย
อันนี้ขี้มัน นี่ไงนี่ไงเนี่ยนี่ไง
ก้อนมันเริ่ม
อ้าว ทำไมกด E ไม่ได้
กดดีไม่ได้เนี่ยเรายิงเขาปอดแน่เลยเลือดบานเลย
เนี่ย เพียบเลย ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยนั่นตายแล้วแท็ก
อ้าวแตก
<laughs>
อะไรจะง่ายขนาดนั้น
ตายแล้ว
โอ้ยใช่ยิงเข้าปอดเต็มๆเลย
เขาปอดเต็มใช่เราต้องยิงเขาปอดเต็ม
ตัวแรกกดต้องเราต้องกดตัวไหนนะกดอันข้างล่างใช่ไหม
อันข้างล่างสุดอันข้างล่างสุด
เออได้เท่าไหร่วะ
โอเค เอ๊ะมึงได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้เลยไม่ใช่ของกู
อ๋อตากูเป็นคนยิงเหรอเนี่ย
เออ
กูได้700กว่า
นี่โอเค ไม่ต้องร้องความตายกำลังคืบคลานมาให้มาห้า เนื้อเที่ยว
เอามันก็
เอ้ยไอ้เหี้ยมันเห็นแล้ว
ผมแซก ตายแล้ว ผมมันเดินไปหมดเลย
เราต้องกบกินเว้ย
โอ้ยแซกกูไหล เอากวางไหล แซกกูเห็นตัวดีหนึ่งตัวแซก
มันหายหมดเลยเว้ย อยู่ไหนอะ อ๋อโอเคมันคือเหยื่อของเราเว้ย
งั้นกูขอลั่นไกลแล้วกันนะ
อย่าขอลั่นได้เปล่า
คนละตัวเลยมีต้องหลายตัวตัวละตัว
เอ้ยกูย่องอยู่
อยู่ไหนวิ่งมาเลยมันไกลเกิน
ไม่มันเห็นกูไงกูอยู่ข้างบน มึงมาร์กดิ มีตรงไหนบ้าง
โอ้โหเยอะมากเพื่อน
ไม่เห็นว่ะ
กูไม่เห็นแล้วหายไปไหนแล้ววะ แซก หายไปไหนแล้วไม่รู้ หายแล้ววิ่ง
อ้าว กวางผีหรือเปล่าเนี่ย
หายไปแล้วแซก
เฮ้ยนี่ไงหมี นี่ไงนี่ไงวิ่งอยู่เนี่ยเห็นปะ เห็นปะเห็นที่ mark ปะวิ่งไปแล้วนู่น
หมี
เออหมี
มันต้องส่องกล้องเพื่อมองอ่ะ
เฮ้ยเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าใกล้ๆเลย
เฮ้ย ใกล้สุดละ
เนี่ยข้ามพุ่มไม้นี่ไปพุ่มป่าเนี่ยถึงเลย
<coughs>
ย่องปะย่องไหม
ยังก็ได้ต้นไม้มันบังตัวเราอยู่เรา
มองอะไรไม่เห็นนะเนี่ย มืดจัด
มืดเลยพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย
เรามันลากเรียนเดีย
มาอย่างโอ้โหห่างกันเป็น50 เมตร
ไม่เห็นวะ
กูไม่เห็นมึงเลย
มันมืดอะมองไม่เห็น
มันสว่าง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่อยู่เนินหน้ากูไปเนี่ย
มาร์คให้หน่อยได้ไหม
มาไม่ได้มาไม่ได้มันเดินหลบหลังเขาไปหลังพุ่มไม้ไปแล้ว
มอง เข้ามาเดินอยู่ใช่ไหม
ใช่เจอแล้วอยู่หน้ากูเนี่ย
หน้ามึง
เออหน้า
ไกลไหม
ประมาณสัก30 เมตร
ไกล
มุ่งหน้าขึ้นข้างบน นู่นเจอแล้ว อยู่นี่
เออ วิ่ง เฮ้ยมันวิ่งวนอยู่นะ
เฮ้ย มันวิ่งลงมาหากูอะ มึง mark ปะ
ไม่เห็นมัน
มึงเห็นมันปะ mark ดิกูไม่เห็นมันแล้วนะ
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
นี่หลังเนินเนี่ยถ้าเห็นนี่คือเห็นเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ไง นี่เห็นละ
เออเออ
เอาปะ
ยิงได้เลย
เอา ยิงไม่ได้มันวิ่ง
เฮ้ยแท็กมันมาทางนี้
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง เออรอ มาร์คดิเห็นเปล่าเห็นมันปะ
เห็น
ถ้าเห็
มันกำลังวิ่งอย่างเร็วเลย
นมึง mark ให้หน่อยกูมองไม่เห็นอะไรเลยต้นไม้บัง
โอ้วิ่งเร็วจัดจะรีบวิ่งไปไหนวะ
อ๋อ มันเห็นเราเว้ย
มันลงข้างล่างแล้วอะฮะ
วิ่งลงตรงไหนอะ
วิ่งอ้อมมาทางกูอะ ขวามือ
เดี๋ยวอ้อมขึ้นบนให้ มันตัวเดียวเองนะ
ใช่ โอ้ยมันวิ่งเลยไปนู่นแล้วแท็กมันไปแล้ว
ไปไหนอะ
มาทางกูแล้วมันมาทางกูอะมันวิ่งมาทางกูแล้วมันไปแล้ว หรือว่าเราจะกลับไปทางเดิม
เดี๋ยวลงมาเออขึ้นไปเปิดข้างบนเนี่ย เนี่ยรอยเท้าหมาเนี่ย ไม่รอยเท้ากระต่ายนี่หว่า
ใช่มึงเดินตรงไปเลย
หมาลงไปนู่นแล้ว น้องต่ายอะฮะไม่อยากยิงน้องต่ายอะ เฮ้ยมีบ้านด้วย
โอ้ยไหลไหลไหล ไม่ไหลไหลโอ้เสียงหมาเห่าเยอะยังวะ
กระต่ายเยอะจังวะ ได้ยินแต่เสียงเออ
มีแต่เสียงแต่ตัวไม่มี
ไม่มีตัว เอ๋ อย่างไรอะ ที่กระต่ายเพียบเลยเนี่ยกระต่ายอยู่ในพุ่มหญ้า
ติดอะไรเนี่ย
ไม่รู้
มันมีทางข้างหลังมึงอ่ะมึงก็จะถึงทาง
ไอ้มันมีเหลี่ยมซิกขึ้นอยู่เหลี่ยมซิกกันนะ เฮ้ยเราจะมาถึงบ่อน้ำแล้วนะ
ซิก
ขึ้นหอคอยนี้เสร็จแล้วก็
ใช่ ถ้าถึงแล้วเนี่ยกูถึงแล้วมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างบนหอคอย
เฮ้ยเปิดแมป
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม อยากยิงนกว่ะ เนี่ยบินล่อนอยู่เนี่ย ค่ำแล้ว โอ้คัตซีน โอ้เห็นทุกอย่างเลย โอ้ เห็นหมดเลยเปิดทีเดียวเห็นหมดเลย
อืม
แล้วใครมันไปเดินทำอะไรตรงนั้น
ก็จะมาบ่อน้ำไม่ใช่เหรอ กูมาบ่อน้ำแล้วเสียงจิ้งจอกมันก็อยู่แถวนี้ด้วย
อ๋อใจะเย็นดิเพิ่งขึ้นมาถึงเมื่อกี้
อะไรมึงเดินมามันก็ไปแล้ว
เอ้า
ไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยแต่ที่สวยมากเฮ้ยเหี้ยสวยจัด
เฮ้ยมึงวิ่งกันเหรอนั่นน่ะไอ้เหี้ยมันวิ่งเหมือนคนติดบั๊กเลยอะ เออมึงดูดิหันมาดูวิ่งเหมือนคนติดบั๊กอะ
เออ
โดดเอายังเร็วกว่าอีก <laughs> อ๋อนี่ไงเห็นละ เนี่ยเดินเข้าป่าขวาใช่ป่ะเออตัวเดียวตัวเดียว
ใช่ใช่
เราขึ้นหอคอยอ่ะ
เนี่ยกูอยู่ข้างหน้ามันแล้วเนี่ย
ไม่เห็นว่ะ
กูไม่เห็นกูวิ่งมั่ว
อยู่บนหอคอยเนี่ย มึงไม่ต้องเดินไปที่พีมึงนั่งตรงนั้นเลยเดี๋ยวกูล้อเดี๋ยว ล้อมันเอง เดี๋ยวล่อมันมา
ๆไม่เจอแล้ว เห็นปะ
อ๋อเห็นละ
ตัวเมีย
เอาดิยิงป่ะ
กูยิงไม่ได้มองไม่เห็น
มันเดินว่ะมันเดินว่ะ
มองไม่เห็น
ขอแค่ฉันได้ลั่นไก อะไรอะไรก็เปลี่ยน
เฮ้ยไอ้เหี้ยวาร์ปไอ้สัส ไปไหนแล้ว
วิ่งไปนู่นแล้ว โดนอีกนัด ขาหลัง
ฮะ
วิ่ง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 ไปแล้ว
มึงเข้าแม่น้ำเหรอ
เออวิ่งออกซ้ายไปอ่ะ
อย่างเยอะอะ
นี่ไงรอย
โอ้โหนี่มึงยิงเข้าปอดอีกจุดเหรอเนี่ยทำไมเลือดบางวะ
เนี่ย ใช่ใช่ยิงเข้าเต็มเต็มเลย นัดที่สองเข้ากลางหลังเดี๋ยวไปตายแถวในแถวนึงนี่แหละแถวแถวนี้แหละ
เออเลือดเต็มเลยพี่ว่าเลือดกระฉูดนั่นไงตายหรือเปล่าน่ะ
ไหน
เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย
อ๋อจะเออเห็นแล้ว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  นี่บอกแล้วไปไหนไม่ได้หรอก
อยู่แถวนี้แหละ
นี่ไงเข้าปอด
ได้ 70ว่ะ
เข้าปอด
ได้70 บาท
เข้าปอดเข้าปอด
ก็ปอด
กูได้400
อ้าวได้400แบ่งกับกู7 บาท
เออ อุ๊ยตกใจหมด กูนอนแป๊บ ตื่นกี่โมง เอาสัก โมงเช้า เอาตี 5ไป ตี 5:59 อ่ะ นอน สวัสดีเช้าอันสดชื่น อยากได้สไนบอกงี้เว้ย6,000 6,000อีกพันเดียวพี่ เฮ้ยอีก200ป่ะพี่อีก200ได้สไนใหม่
อ้าวแบ็คกูรูด
อ้าวเพื่อนหาย
มันหายแล้ว กูเข้าแบบจีแล้วนะเนี่ย
อ้าว กูต้องตัดจบคลิปแบบไหนเนี่ย แล้วก็สำหรับ
แบบ
EP นี้ครับผมของการล่าสัตว์ของ EP นี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดี สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม